มีอยู่ได้ แต่ไฟมันติดหมดเลยนะ
อืม
อ่าฮะ
ไฟติดหมดเลยแล้วก็กดลองกดปุ่มไอ้สี่ปุ่มที่อยู่บนแผ่นอ่ะก็ใช้ได้เช่นกัน เป็นปุ่มสตาร์ทอะไร
อ๋อ
ไปนะ
อืม
ส่วนใน หลายอย่างอ่ะทีนี้ก็ รู้วิธีการเอาคอมไป turn แล้ว เอาคอมไปเปลี่ยน เฮ้ยพอเรานึกไปนึกมาในตอนใส่การ์ดจอถ้าอยู่ๆแมวมาเหยียบตรงเมนบอร์ดแล้ว มันพังจะเป็นยังไงวะ
อ๋อ
ก็คิดดูแมวทั้งบ้านทัวร์ก็จะไม่เหลือสักตัวหนึ่ง
เฮ้ยคือเราดูมันเอ้ยมันบอบบางนะเนี่ยไอตอนที่ใส่ CPU เข้าไปอ่ะมันก็เป็นแท่งริมๆขึ้นมาถ้าเกิดมันหักอ่ะหรือมันล้มอ่ะ
อืมฮึ
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ
ถ้าเอามาให้ใส่ไอที
ว้ามา
อาจารย์ว่าใจไอทีมาก
แล้วไปเอามา
อาจารย์ไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำไอทีใส่แฟบปากครึ่งอัน
โห
บีบบีบลงไปยัดยัดยัดวิ่ง
เฮ้ยตัวอยู่ๆไอ้เด็กบ้านเนี่ยอยู่ๆแม่ง มา
กิ้งก่าเขา
เอาอันนั้นกูเล่นเฉยๆก็ยังถามว่าคนหรือ
อือฮึ
ก็เลยบอกตัวเฮี้ยไงกิ้งก่าคือตัวเฮี้ย
แป๊บนึง
ยังรันเกมไม่ติดนะฮะโทษทีโทษที โอเครันติดละ ถามอาจารย์ชนอาจารย์ชนเขาบอกไม่รู้ แกบอกไม่รู้นะฮะ
อะไรวะ
โอเคเข้ามาแล้ว
I am Francis
เอ้ยเอาด่านนี้ใช่ไหมเออด่านนี้ Dead Air
เออ ตัว
Dead Air Dead Air ง่ายป่าวะ
เนาะ
ไม่รู้ดิ
แข่งวิ่งไป430ให้ได้
เออ
เออใช่ อยู่บนถังน้ำมันดีสุด
ครับ
เป็นที่ที่จ็อกกี้สนใจน้อยที่สุดนะเนี่ย ขอเป็นโซอี้ เอาโซอี้มาคืนมา
ได้ ไปลงบิวก็ได้แหม
เย้
แหม
เฮ้ยตัวไอคนที่เป็นไอคนที่มันตั้งโปรไฟล์เป็น
ฮะ
stickman รู้จักใช่ไหม
อ่ะฮะ ทำไมอ่ะ
เพิ่งรู้เป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอ
ช็อกเลยกู
เอาทอล์กคุยเองเหรอ
เขาบอกว่าผมเป็นผู้หญิง
อ๋อ อืม
เดี๋ยวนะ
ได้ทอล์กคุยกันเหรอเย่
ผม ทำไมอ่ะ
เจ๋งฮะ
เย้
ช่างสิ ใช่กูว่างคุยเมื่อไหร่เลย
ปะ ปะไม่ได้ว่าไม่ได้คุยนะไอ อะไรเฟซ
เปิดคุย
อืมวันหลังจะเปิดแฮงเอาท์
อืมฮึ อือหือ กินไอ้กระบอกไม้ไผ่เผาจากข้าวหลามติดมือหอมดี
บอกไหมงะ
ฮะ
เสียงอะไรวะนะ
หยุดเล่นเลยมด
เฮ้ยแต่มันเฮ้ย
หรืออยาก แอร์ฮอน
มันเป็นไอ้
ไปฮอนปะเอาเสียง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 
บอก ใช่ไหม
เฮ้ย ขอเราเว้ย
ไม่
เสียงแล้ววะน่ะตกลง
แอร์ฮอน
เย้เอามาจากไหน ฮะ
เฮ้ยมาคนอื่นเขาขอคุยมันเป็นเพลงอย่างโคตรน่ารักเลย
เปล่า เปล่าคุย อ้าวตกลงมันคุยหรืออะไร
เออเฮียเขาไอ้คนไอ้สัตว์
อืม
เซนด้า แกโน้ตได้หมดแล้ว อุ้ยไม่แหลกครับไม่แหลกอะไรอะอะไรอะ
นั่นแหละ
อืม
เฮ้ยทำไม ลุงบินได้
<laughs> เห็นเหมือนกันเมื่อกี้
ลุงบินได้
ลุงหัวติดไว้บนข้างบนน่ะ
เฮ้ยก็ไม่รู้นะว่า
โคลบา
ไม่รู้นะคอมที่เขาฝึกสอนเด็กอ่ะมันจะกวนลมไปไหนอ่ะ
เฮ้ยกีตาร์ ทำไม
คือแบบว่าเราก็พยายามจะตั้งจอให้มันดูดีนะ
อะไรวะน่ะ
มันก็ดูไม่จริงเหมือนเดิม
อู้เฮียเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยโอ้ย
ข้างบนอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ เออถอย ถอย ถอยครับถอย ถอยครับถอยครับ
<laughs> โคตรชั่วเลยไหม
ขอบคุณครับ อยู่ไหนวะนะอ๋อ นี่สรุปออกมาก่อนแล้วนี่แม่
I baseball
เบสบอลแบท
เบสบอล บอล บอล
เอา ไอเราก็เดินตามไปด้วย ช่วยด้วย
จับมันทำเหี้ยอะไร
ช่วยคนแก่ก่อน
แมว
เฮ้ย
อ้าว
เอา
เอาไม่ควรได้ไปชิบหาย
อีกคนไหมล่ะ อีกคนไหมล่ะเฮ้ย เออช่วยหน่อยเอา ช่วยหน่อย
เฮ้ยเด็กมา
เอา ทางนี้เออ เดี๋ยวตกไปอีกรอบฮาเลยเนี่ย ดีจ้า อู้
อุ้ย
เอ๊ะลงไป
ฮ่าฮ่าลาช็อตเดินสั้นนะ
สวยบ้า
ฟังเลยนะ
กีตาร์กีตาร์ระเบิดระเบิด บึ้มนั่นแหละครับ อัดบ้านด้วยนะ
เด็กเรือโดดหน้านะ
มีบอมบุม
อุ้ยเหี้ย กำลังได้ช่องยิงไปในบอร์เดอร์แลนด์เลยแม่งโผล่มาตบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยตัวเหลืออีก1,100เว้ย
ไง
เออ
นั่นครับ error สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็ก ตรงหน้าเลย
สวัสดีครับ เมื่อกี้อะไร
เอ็นโคตรตรงหน้าเลย
เหมือนเห็นซอมบี้แต่มันคือ hunter สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนเห็นซอมบี้แต่มันคือ hunter โอ๊ย อะไร
เรารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงโหยหวนของเด็ก
ไม่มีอะไร สวัสดีครับ
คือแอร์เย็นเกิน
ข้างล่างนี่ม่วงเลย
เย่อ้าว
บั๊ก บั๊ก error
ไม่สนเฮ้ย เย้เก้สองกระบอก
อะไร
ฮ่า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 
โอ้ไม่เอา
เลย
กีตาร์ดีกว่า
ลงไว้ดิลงไว้ดิลงไว้ดิ
เฮ้ยเสียงเพลงขึ้นอย่างนี้หมายความว่าไง
มีรถให้ยิงอ่ะ
อืม
ไม่ยิง
ไม่ยิงดีกว่า
เอ้าไม่ยิงก็ได้
ยิงก็ดีไม่ยิงก็ได้ <laughs> ปิดครับ <laughs>
<laughs>
เราทำงานกันเป็นทีมได้ดีนะ
รู้สึกว่าเด็กคนนั้นไม่ยุ่งกับเราเลยฮะ
อืม บอกแล้วว่าทำงานกันเป็นทีม
ข่าวอะไรวะนะ
ทีมว่าว
โอ้โห ไอ้นี่เด็กชัวร์เลย ATZ เนี่ย
อืมตั้งชื่อแปลกๆตั้ง
แล้วดูรูป ตกจากกู
ตั้งชื่อ มีด้วยเหรอ
คลิกเกอร์
แบบขีด
อ๋อ
คิกเพลย์
คลิกเกอร์ ไม่ใช่คลิกเกอร์
เฮ้ยยังไม่มีใครลงเสียบลงวิวเลยนะ
กำลังมาเนี่ย
ปล่อยหน้าสักที หน้าสักหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
เผื่อเขาจะ อืม เออเฮ้ยทำไม
ปันโตตา
บิวถือปืนแล้วมองหน้าเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดินตามด้วยไม่เอา กลัวลุงบิวแล้วเฮ้ยอย่าเดินตามอย่างนี้มีวนวับเขาด้วยไม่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 บิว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  เราโซอี้นะ
ช่างสิ
เราโซอี้นะหมอบยิงแล้ว บิวก็บิวเหอะโอ้ไปไกลแล้วเหรอเนี่ย
ลุงไม่รู้ลุงเลงอีลูอิส
เร็ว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 
แต่รอ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าถือปืนจ่องั้นดิไม่เอากลัว ขอสอบครับ
มาแล้ว
อืม ไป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 ที่เหลือไปแล้ว
เฮ้ยไม่เอา
ไอ้แค่ปืนลูน่าใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ฝั่งเขามองเห็นเป็นปืนลูน่านะฮะมีคิดมาลูน่าติดอยู่
เนี่ย อ้าว อ๋ออยู่นี่
ออกเข้ามา
โอ้ย
สักที สักที
ไม่เคยยิงเลยนะ
<laughs> ไม่รู้เอามันไส้
ก็มันยิงมึงแล้ว มึงก็สามารถยิงมันกลับได้
ครับ
อุ้ย
ไม่เอา
เหยียบวิ่งผ่านแล้วก็บอกปืนเลย ไอ้บอม
โอเค
หวัดดี หวดหวดหวด หวัดดี มาเก็บ EXP เฉย
อาบสกิลเรื่องไง ว้าว
ๆเย้ย เอา พวกนายปล่อยมันได้ไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย
สวัสดีครับอุ้ย ฟาด
ตะวันกูไป
ฟาดด้วยกีตาร์
อยู่นิ่งๆไว้เดี๋ยวใครขึ้นมาแล้วค่อยฟาด แล้วพาตีนมาหากูเนี่ยไอ้เหี้ย
เย้ยเย้ยเย้ย
อุ้ย
พี่เปบอม เย้ย โซดา
ชาร์เจอร์ระวัง
โอ้ <laughs> เออมันพาใครไปน่ะ
เฮ้ย
ปาเฮียทีไปชาร์เจอร์กระโดดใส่
รถด่วน มันไปรอให้จุด save อะ รถด่วน มันกลับมาวะ หวดหวด หวดด้วยกีตาร์ แต่แล้วทีก็ขึ้นรถด่วนไปแล้ว
แต่รอเราอยู่ข้างหน้าเราไปรอเราอยู่ข้างหน้าแล้วไม่ต้องกลัว
เฮ้ยแล้วเกิดมาแล้วได้เอเค เฮ้ยน้ำเขียว ไปแล้วคนหนึ่ง
ไม่ไม่
ซ่าไหมมดรู้สึกซ่าบ้างไหมโซดา
วิเอา
ซ่าไหมมด
ตายเฮียเฮีย
โอ้โหเต็มหน้า
พอต้องเฮียมาอย่างเงี้ย
โอ้โห เออ
มึงเข้ามาลุกมึงลุกกัน
เออ
เริ่มจอเริ่มหมดยังมด
อุ้ย
ตาย
ตายเฮียชัวร์ก็ตายหาอีกรอบ
เยอะ นอนอีกแล้ว
ลงวิวเนี่ย บอกแล้ว
ลงบิวไม่ตัวสวย
ไม่รับไปฝั่งลงวิวมานะ
เฮียก็สวยตลอด
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
มาไม่รู้
ไม่รู้โด ทางไหนครับบอกด้วย เหลือ2 คนแล้วอ่ะคิดดู ไม่ต้องบอกครับเอาไปแล้ว ทางไหนวะ อ๋อทางนู้น
ได้ยินสาย ได้ยินไผติดส้วมมั้ย ไผติดส้วมอยู่อ่ะ หายแล้ว
ฮะ
แทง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 
เอาไปนู่นเอา
อย่าทำอย่างนั้นสิบัตร
กูไปปลดล็อกพวกมึงก่อนแล้วกัน
โย activate by
ออกมา
ตีไหมกูตอนนี้เนี่ยนะ
เออ มาช่วยกันด้วย
เฮ้ยแล้วก็แทงมาตอนเนี้ย
เหี้ยเดี๋ยวมันมาแน่
ไอ้หวดหวด หวดหวด
โอ้ปืนสั้น
หวด หวด หวดหวดหวด หวดแทงด้วยกีตาร์
เอา ทำไมไปติดฝั่งนู้นวะน่ะ
แทงมันฟาด เหี้ยแทงตายอะ
โอ้ดีดีที่ไม่ตก
แทงตายยังแทงตายยัง
ตายแล้วหัวด้วยกีตาร์
ตายแล้ว
หัวแทงด้วยกีตาร์
ไอ้ลุงวิวก็หน้าบวมมันไม่ใช่เหรอ
แดงเลยเนี่ย เฮ้ยยังไม่ฮิวดีกว่า
ยา first aid อยู่ในแพ็ค
ต้องใช้แล้ว <laughs> เย่ผิว เฮ้ย ใคร เอ๊เพื่อนถึงแล้วไม่ใช่
It is fucking Desert Eagle.
ไม่ต้องมาครับ ลงไปนอนตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังน้ำเขียว
หัว Spitter
น้ำเขียว
มันวิ่งไปฝั่งนู้นละ
รอยิงรอยิง รอยิงอย่างเดียว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
Hunter Hunter เปล่า
ใช่
อ่า
หยิบไปฉายแล้วก็ปล่อยไฟซอมบี้เดินผ่านหน้าผ่านหลังเลย
นั่นแหละครับ เอ๊ะพวกนี้ เฮ้ย วิ่งเลยฮะ
นะ Hunter ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ให้ผมอยู่อย่างสงบเลยเถอะ
เฮ้ย
ให้ผมหิวอย่างสงบเลยเถอะ มาแล้ว เอา
อย่ายิงโอ้ยอยู่ข้างล่าง
โทษที
วิ่งยิงกันแล้ว แค่ละ
ใครอยู่ข้างล่าง วิทย์
วิท
อุ้ย ว้าว
<laughs> ลาช็อต
ปิดไฟฉาย
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หมดเอ้ยทัวร์
อะไร
ทัวร์ลุมยิง
เดินกดเกต
ว่าไปข้างหลังเลยช่วยกันลุมยิงเลยเดี๋ยวกูไปด้วย3
โอเค
2 1
ไอ้สัส
ไม่ทันว่ะ
อืม
มันหันมา
มึงต้องยิงตอนที่มันยังหันหลังให้มึง
มันหันหลังมาเพราะงั้นนั่นแหละเขาแล้วเขาก็จะได้ฮิว
เดี๋ยวเร็วยิงอัดกันเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊จัดการเองไม่เห็นครับเนี่ย
ไปเลยเจ๊ เจ๊ผมให้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเจมขอแมวเด็ก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันอยู่นู่น
Boomer
เย่
มีผลงานครับ
ลูกซองล้วนๆ ไปไหนวะนะ
ปิดประตูให้นะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องออกปิดประตูให้แล้ว
นั่นแหละครับ เคลียร์
มีวิทย์อีกตัวหนึ่งว่ะ
อยู่ไหนวะ
ข้างนอกนู่น
กระสุนก็จะหมดแล้ว เฮ้ย เจอ safe house แล้ว
นั่งอยู่นี่ไง
วิ่ง
เฮ้ย
ประตูข้างนี้ก็เข้าไปเลยครับ
เสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอยิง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 
อย่าพึ่ง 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 ไอ้บ้า เข้าแล้ว
เฮ้ยเปิดประตูมานะเปิดประตูไว้นะ
Assemble in the safe room. Heal up, Francis.
เฮ้ย
โอ้โห คนเดียว
โอ้โหแทงสเลเยอร์ทำไมได้เยอะขนาดนั้น
เขาเอากีตาร์ตีอ่ะ
อ๋อ เออใช่เราโดนชัดเจนชนตกอ๋อวินฮันเตอร์อย่างนั้นเราก็มี
อืม สายด่วน
ส่วนร่วม <laughs> งานแรกเท่านั้นแหละ
นั่นแหละ อีกแล้ว หลุดอีกแล้ว
ใครปิดประตู
กูหลุดอีกแล้ว
เฮ้ย
ต้องหลุดทุกแมตช์เลยเหรอ
แล้วใครปิดประตู